เฮ้ย อย่างนี้กูจะเล่นยังไงเรา ขออนุญาตตัดตัวแป๊บนึง โอ้ มายังไงล่ะ มายังไงเหรอ โอ้ ปืนอะไรอ่ะ เล็ก โอ้ย ยิงอะไรของกูนี่ อุ้ย เซนที่กัน โอ้ โอ้ ไปทางนั้นไม่ได้ โอ้ย ยิงอะไรล่ะหือ กูยิงอะไรล่ะหือ ผิดอ่ะ อ๋อ ติดประตูอีกกู โอ้ย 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 มาจากไหน อ๋อ อยู่บนยอดตึก มายังไง โอ้ย อืม เห็นวิ่งมาแวบๆ เขียนไปแล้ว เก่งกันนักใช่ไหมมา กูจะฟันมึง ยังไม่ทันได้ฟันแต่ test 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 ระบบก่อนก่อนจะ ทำคลิป ดูว่า ซี พี ยู เครื่องเราจะไหวไหม ไม่ยิงละเพื่อน เฮ้ย เราตามอยู่เหรอ เขายิงมาจากไหนอะ โอ๊ย เขาอยู่หลังเคาน์เตอร์ครับ เขาอยู่หลังเคาน์เตอร์ฮะ เฮ้ยทำไมวิ่งช้าจังวะ ใส่ perk ใส่ perk ผิด ไม่นะอ้าวชนะเฉย นึกว่าจะแพ้ อะ แค่นี้แหละ เทสระบบดู